สิจ้างรถเกตมาเกตขี้ดินกันนะ สิเฮ็ดเป็นไร่ ปลูกหมักถั่ว ปลูกหมักพริก โอ้ยเนาะ รวยบาดนี้ละ มันต้องต่อระบบน้ำเนาะพี่น้อง มันต้องต่อระบบน้ำออก ต่อสายยาง ให้มันหมุนติ้ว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 ยามมื้อเช้า เฮ็ดเกษตรกร เกษตรที่เขาเรียกแม่นบ่พ่อ เศรษฐกิจพอเพียง เศรษฐกิจพอเพียง พี่ค้าบาดนี้ โอ้ย อยากกินหยังก็ทำเองด้วยมือ มันก็อร่อยเด้อพี่น้อง ปลอดสารพิษอีก ไม่ต้องไปซื้อเขากิน ข่อยเป็นคนที่ขยันขุดจิโปมมากๆ เลยนะพี่น้องค่ะ ข่อยเป็นคนมักหากินแต่ใดมาเด้อพี่น้อง ถ้ามีหมู่พาไปเข้าป่าเข้าดงนี่ไปเบิดมื้อเท่าค่ำก็ได้หมดนะ เออ เป็นคนมักหากิน ม่วนมาก่อนเนาะ ม่วนบ่เอาไหนละ บอกตรงๆ เลย มันขี้คร้าน ขี้คร้านพี่น้อง เรื่องขี้คร้านนี่ยกให้ เฮ็ดงานบ่เกินบ่ละเดือน 2 เดือน หนีตลอด